Kẹp xài luôn á. เฮงเดาไปในขอบเยหุนเอมเอมสบายดีสะายดีมุกกอบมุกกอบอบมุกกอบกรอบกรอบสะดี เอ๊เกงแบบหมูกรอบีใส่หางใหไงนะได้แต่ยิ่งได้พักกายสบายดีพี่น้อง FC เบาจังส่งสนุกคนุกมากมายประสบควูสุขคนมอนเฮา พบกันตอนแรงนะพี่น้องเนาะตอนนี้เรากำลังสีออกไปนาหลังจากที่เขามาแต่ครับเด็กๆโยงเฮียแล้วพี่น้องเนาะบรรยากาศยมแรงพี่น้องอากาศกำลังดีขึ้นพ้นพี่น้องเนาะอันนี้คือทางจากโพนม่วงไปหาดงเพิงอันนี้คือทางบ่อน้ำท่วมที่นี่แหละพี่น้องกับฟดีบ่าวสีออกมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยสถานการณ์หลังจากนำบกพี่น้องห้องเฮาก็ไปออกมาอัปเดตให้เบิ่งจ้าคือเห็นบ่สังเกตเบิ่งหนทางนี่โกนไปเบิดอันนี้่นเอากระสอบมาปูใหม่หพี่น้องเนาะมันเสาะไปเห็นบ่พี่น้องบริเวณนี้บอนที่เฮา่ายกิดมาพี่น้องเบิ่งนั่นแหละบอนกระเจายืนตุกสะดุง้งทางสบเสาะเท่เมืเมื่อนี้เฮาสีออกไป ในนาหลังจากน้ำท่วมคือน้องเนาะแต่เือเป็นจุกเป็นดอนคือพ,พี่น้องเห็นนี่เลย,เยบางบ่อนก็บมมีเลยบางบ่อนก็นยังมีน้อยหนึ่งแดยที่ว่าต,ต้นเขามันยังอ่อนตายมดเกตมื่อคืนนาเบิรงนี้กรารณหวานพอดีงามเลยพอดีห้าตาย,าตายเรือแต่เขาเขียวเลยี่นอนนนสำหรับพอดีเลย ใส่ปุ๋ยแต่กายัางเสี่ยงคือเก่าพี่น้องเนาะบริเวณเขตแถวนี้นนนนกันเหม็นพนตกยำไรกถเทว่าขับพลกระทบเต็มเต็มเลยแหละพี่น้องพะวาเป็นทางทางแล้วน้ำสังเกตต้สังเกตร <c oughs> เกตรงพี่น้องทางโกนดเบิดอันนี้ก็ว่าสูงพอแห้งเลยยังบมมนเลยพี่น้อง เป็นแล้วน้ำเบื้องก็ได้อันนี้จะเป็นไฮน้าของเราพี่น้องนี่จะเป็นไฮน้าของเฮาสีดับเมื่ออื่น,นะนาาอะไรได้ไหมฮาหวานอะไรเทอหนึ่งเห็นบ่พี่น้องน้ำถ่วงตายเบืดอหลือมายมมะยมเรือมายมมาะยมหาจจะดําอยู่ในนี้แหละพี่น้องนี่อันนี้จะเป็นหน้าหวานของเฮาพี่น้องเนาะ พอดีเฮาไปได้กาไปได้กาข้าเจ้าเรือมาแล้วก็พอดีจ้างข้าเจ้าไปลกไอ้เ้าจะมาดำตรงนี้กับโบมออีอย่างพี่น้องเห็นบ่มีแต่หญ้าเสียงพี่น้องเลยอันนี้กันเฮาสีดำใส่กับขันพลตกแห้งมาน้ำนี่กะคือว่าลิปปิ้งอีกได้พี่น้องอันตรายเป็นแปลวน้ำเป็นแล้วน้ำน้าใกล้ห้วยใกล้ห่วงพี่น้องเอ้ย อากาศยามแรงพอดีเลยพี่น้องอยากจะไปเบิ่งทีมงานเฮา,อเ,า,อาเอามือเฮาจะเอารถไทยมาจูบน้ำซะก่อนดีกำล,ลังติดตั้งเครื่องแต่ก็ตอนนี้ก็เป็นขึ้นผ้าขึ้นผลขึ้นผลฉีดต,ตกเลยพี่น้องมายึบๆอยู่คันแห้งก็จะพอดีเลยคันบ่แห้งก็เอาต้องได้จูบน้ำใส่ต่อพวกเอ็มแอม สะบายดีสะบายดีหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบกรอบกรอบสะบายดีเอ๋เกง่งบอกหมูกรอบตอนนี้เรากำลังตั้งเครื่องพี่น้องเนาะเรากำลังตั้งเครื่องสีจูบน้ำจูบน้ำใส่ไฮนาเฮาเนี่แหละเราจะดำคืนใหม่พี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าว่านว่านแล้วกําลังพอดีน้ําท่วมน,นี่คือเขาที่เรลือตายจากน้ำท่วมพี่น้องเนาะมาย่อมมาเย่ยมก็เลยเหาสีมาไถาใหม่ไถใหม่ดำใหม่พี่น้องเนาะ lại nữa lại nữa lại nữa cái gì โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยไปเองเดียวไปนี่ต่อไป นี่จะเป็นก้าของเฮาพี่น้องเนาะก้าของเฮาที่ลกแล้วจางกระเจ้าลกมาเมื่อเช้านี่พี่น้องจางกระเจ้าลกมาเมื่อเช้านี่หลักเขามาไว้เนี่ยไหวทางนาเฮานี่พี่น้องมือเกียร์ดำดำซอยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อยวมาแก็บทางทางไปบ้านดงเพิงพี่น้องเนาะดงเพิงคนบ่วงไปไปดีกับมาดำซอยเมื่อนี่พี่น้อง ทางนี้จะมีเข่าอยู่พี่น้องกาจะเป็นเข่าเรือตายจากน้ำท่วมอะไรพี่น้องเห็นปะนนม,มีกันบอไรคือสาร,ส,ารสิ่งกินลำโพงสุขครอบครองหะไทยเปี่ยมงามเยี่ยนยนคือลายพินบินพลิ้วนามนูเพชรทองใสเด็ดลายประดับ เส้นสายสายหวานวิมานบนเก็บสายลรือวะนี่ว่าสายเก่งก็กลับตะขาบสวัสดีพี่น้องเก็บซี เบาจันสมสนุคนหมักไม้ปัสกุลสุสคนพี่น้องเนาะพบกันมันอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องกับบรรยากาศทองฟ้าเมิดขึ้นคือพลธิตกแล้วพี่น้องเนาะมาขึ้นในกระทตกไปแล้วมันีสีฟ้าพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศทงไฮทงหน้าพี่น้องนะมอนีริหารออกมาออกมาสามเข่าพี่น้องเนาะเออออกมาสามเข่าเพราะว่าเป็นเฮาบริเวณหน้าดำพี่น้องเนาะเอาว่านเอากระเพดีเถือกช่วง ฝนต๊กน้ำท่วมเนาะเขาบางส่วนก็นตายบางส่วนก็นบกเกิดพี่น้องเนาะเป็นแล้วมันไ้เฮาพอดีได้กล้านำพี่น้องเพล่นเหลือเพิ่นเหลือดำพี่น้องเนาะเขาก็เลยไปจ้างกะเจ้าลูกเอามาสามสามในช่องชัมเมอร์เลยพี่น้องแต่ว่าเอาบริเวณนี้เอบาบ่มีโอกาสเวลาถ่ายลงกาแล้วสามไปแล้วเลยทงหนึ่งยังอีกทงหนึ่งในในเทียงบน อยู่ในหัวปอลมีกกหมักงวงอะไรพี่น้องเอาก็สีเอาไปสามเตื้มตอนนี้เอาก็ลำเลียงกาลำเลียงกาใส่รสชาเล็กเรียนทีเข้าไปดำอยู่ในหัวในหัวอยู่ในน้องอะไรพี่น้องกากระงามอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันลายมืออะไรสามสี่มือนี่แหละมันไปบ่ได้ลูกมันลายโพดบ่ไดายยายยายอย่าชูฟืนบ่บอบอบอมันมึงไปหลอดมึงเตะกูเตะมึงหลอดมึงเตะกูร้อน เอาลองพอสำเนียงไปลองเบิ่งเอากูสิเบิ่งเนาะเออเอาไปไปเออสุกกับกูสิเบิ่งเอาไปมันเรือบ่ามันเฮียนะสุกไปเอาไปลองเบิ่งเอาอย่าหนาบอกเลยบอกอย่างที่ที่ยงเออเอาไปเอาไปลองเบิ่งเอาไปกูสิเบิ่งเอาเฮามึงจะไปหลอดมึงเบิ่งยีหอดจำได้เอาไปทำการพิล็อกเด็ดเด้อเด็ดเด็ดเด็ดเปิ่งยีหอดนะ หาไปว่าพอสก็บดอกอากาศท้องไฮท้องนาโคตรดีเลยพี่อน้องอันนี้ก็นา่นหวานกันเห็นปะเหลือนำถั่วก็นยังยัง,ยงอยู่น้อยนึงมานหย่อมมาเย่มอะไรก็จะเป็นบุ่งแถวลมบอลน้ำอ่างอะไรพี่น้องพอบริเวณนี้มันนำถ่วมัมดตะกีดนี่เอาไปเบอร์หนึ่งมอตอพนม่วงมสพนม่วงเอาสุดขีดไปเอาไป ไปไปไปคนทางกันขนาดกระชุ่สูงพอดีเพียงคอโบชสูงสำนีกับโบยู่หนาวนะพี่น้องเพราะมันเป็นแถวนี้มันจะเป็นบริเวณหลองน้ำน่าไก่ห่วยอันเดออันเดอเบาเลยโบเสือมันชีเฮยมันชีเฮะอะไรมันหลายพอดังเบาอยู่มันโบเสือเอาเก็บใช ไปไปคูนขึ้นไปสิมันกเ็เฮียแลวไปหมันปัดไปปัดมาแต่วนนบุตรพังควนเอานี่ไปไปเอาถั่วงกับถือจังหวะมันมันจังไปวันไดแชร์แล้วชีนักใส่นี่แล้วมาขีดฉุกเข้ามา ขีดสุกขมานมัลงมันเสน้ามันเสีหนักมันตายย้อนดอกอีกล่อหนึ่งสอง่อกับเบิดเลยจงว้ช้ามัดเอาไว้ให้ว่้มิคะว่าไปสุกไปลูกไปสุกไป กำ <c oughs> ม่นฮะคืาบอไปลงถอกลงกรมมนมาแล้วเก็บลงแต่ว่าเฮ้ยเอ้ยยังไปยังมาจากเขาดิเด็กหน่อย,ยสิมีไัง ชีวิตเด็กน้อยปีกายนี่ก็นั่งนี่แหละมึงกับโดมมึงเห็นโมโหบมันมันมันเตือนความจำนะโดมนะเตือนความทรงจำปีกายนี่นั่งน่นนี่แหละโดมวันไหนมึงว,ว่าหน,นหน้าปีนี่แหละฮอดแครบมาเลยมันก็เด้งขึง้นเออฮาร์ดแครบมันเลย ว่ะทางคอนมันจะมีแนาาวเผาด้วยนะเฮ้ยจะแทมทาน้ามันสิม้าเราตัวหนึ่งเผาเรื่มๆขูดหนังวันเนาะหอมวะแจ็ตทับแจ็ตทับมีกออ็คุย,ย,คย,คยก็เกยจะไม่ตะกี้ไปสั้นเลยจะไม่อยู่บ้านตะกี้ไปยังไ่ได้คนหากิน,านมนาเลย ก็กินแล here, here. Kommt, <laughs> s, ้วก so ็ออกมาออกมาก็พอดีระดับเลยนักแล้วเลยเพื่อมาแต่ส่งเมือมูเดงซื้อทำซื้อนี่แล้วก็พอดีสวยแล้วเมื่อกี้เขาปิดเพิ่มปิดคือกันแต่เขาเตีวตลอดเจ้าพวกนี้ผักเถียงพี่น้องผักเถียงบรรยากาศมิตรทุ่งนาอากาศมิตรทุ่งนาพอดีเลยพี่น้อง ตัวของอีพจนตัวเ่วานี้มากรุงเทพดังขักเลยตัวของอีมีของอีพนี่แหละเนี้มาแต่กรุงเทพอะเพเปิดดังุ่มบุมักเลยดังขักเนะแชอลม ที่ก็หน้ไม้บ่ะไไปหาเราไปซับมาพอได้มาต้มแรงเนี่ยไ้เรามา่งเจ้าเขาเจ้เขาซับปมบนระเบจมีคนมาอย่าป่ะกินกั่งเหรอแซบอ่ะขนมกินก้นคน ไอเวียดที่ข้านข้้บรว้ิวา